รถสวยเข้าใหม่ Isuzu D-Max 1.9 Z Prestige ตัว Stealth เป็น Stealth แท้โรงงานครับคุณลูกค้า ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์และมีไฟ Daytime Running Light มีชุดสเกิร์ตที่ตกแต่งไว้รอบคัน พร้อมล้อแม็กลายพิเศษตรงรุ่นนะครับ เป็นโฉม Stealth เท่านั้นที่มีล้อแม็กลายนี้ครับ ภายในโคตรสวยได้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ ตกแต่งภายในเป็น two-tone นะครับ สีดำและสีเบจ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ แอร์ก็เป็นออโต้ระบบดิจิตอล หน้าจอสัมผัสมีกล้องมองหลังนะครับสำหรับเลขไมล์เพียง 108,000 โล มาพร้อมกุญแจรีโมทครบ 2 ดอกสำหรับใครที่สนใจ Isuzu D-Max Stealth 4 ประตูตัวนี้เกียร์ออโต้นะครับ ออกรถเริ่มต้นเพียง 10,000 บาทนะครับ ราคาอยู่ที่ 699,000 บาท ออกง่ายนะครับ เอกสารไม่ยุ่งยาก ฝากไว้อีกหนึ่งคัน รถสวยน่าใช้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ